สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประเด็นดราม่าประเด็นเดือดนะครับ ของการยกเลิกคิวงานนะครับ วงหมอลำนะครับ ก็คือของหมอลำสาวท่านหนึ่ง อักษรย่อพอพอนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากเลยนะครับ ระหว่าง เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อวานนะครับ ทางหมอลำสาวนะครับ มีโปรแกรมนะครับ มีคิวงานที่จะต้องไปแสดงที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ แต่พอถึงวันแสดงนะครับ ทางผู้จัดได้มีการยกเลิกคิวงานนะครับ ของทางหมอลำสาวนะครับ โดยให้เหตุผลว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวยฝนตกนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ทาง Organizer นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นั่นแหละครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่านะครับ สถานที่ทุกอย่างนะครับ ก็คือเข้าสามารถเข้าไปแสดงได้นะครับ แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปนะครับ มันทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เพราะว่าทาง Organizer นะครับ ก็มีการโฆษณาว่าวงหมอลำนะครับ หมอลำสาวจะไปแสดง แต่พอถึงวันทำไมผู้จัดถึงยกเลิก แล้วก็ได้มีการเปิดเผยแชทนะครับ เป็นการโต้เถียงระหว่างผู้จัดนะครับ กับทาง Organizer นะครับ ซึ่งทางผู้จัดบอกว่า ทางเข้าสนามตั้งเวทีเละไหมครับ ตอบนะครับ สอง ฝนตกไหมครับ ตอบนะครับ ก็คือผู้จัดนะครับ ก็ยังอ้างเหตุผลว่าทางเข้าไปมันเละนะครับ ที่จะเข้าไปตั้งเวที สอง ฝนก็ตกด้วยนะครับ แล้วนะครับทาง Organizer ก็ตอบมาว่า แล้วถ้าทางเรานะครับทำให้คุณเข้ามาตั้งเวทีได้ล่ะ คุณจะเอายังไงตอบนะครับ และคำตอบนี้นะครับ ทางผู้จัดตอบชัดเจนเลยว่า ถึงเข้าไปได้ไปตั้งเวทีได้ไปแสดงได้ จะมีคนดูกี่คนนะครับคำนี้แหละครับที่เป็นที่ถกเถียงกันว่า อ้าว สรุปแล้วทางผู้จัดก็กลัวขาดทุนนี่เอง ทีแรกบอกว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวย ฝนก็ตก ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็คือจัดหลายวันนะครับ ซึ่งวันอื่นๆ วงอื่นๆก็ไปแสดงได้ แต่พอถึงวงของหมอลำสาว ทำไมผู้จัดถึงบอกว่า สถานที่ไม่เอื้ออำนวยฝนตกนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ ก็ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าถึงไปแสดงจะมีคนดูกี่คนประมาณนี้นะครับ ทางแอดมินก็เลยเอามาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ วงหมอลำสาวนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ทางพระเอกลิเกก็ได้ออกมาอวยนะครับ บอกว่าเป็นวงหมอลำนะครับ ที่ดังที่สุดในประเทศไทยแล้ว แต่ล่าสุดนะครับ โดนยกเลิกคิวงานนะครับ ทีแรกก็ให้เหตุผลว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ เพราะว่ามีฝนตก ผลสุดท้ายก็มีการเปิดเผยแชทของผู้จัดนะครับที่จ้างทางวงหมอลำสาวนี่แหละครับ ผลสุดท้ายยกเลิกงานเพราะว่า กลัวคนดูน้อยนั่นแหละครับ เอาตามตรงเลยนะครับ ทางแอดมินก็เลยเอามา อัปเดตมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าการยกเลิกคิวงานครั้งนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับทางหมอลำสาวนะครับ เกี่ยวกับทางผู้จัดนะครับที่ยกเลิกเองนะครับพอถึงวันก็เลยยกเลิก แต่ทาง organizer นะครับบอกว่าสถานที่ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่พร้อมประมาณนี้นะครับ ก็เลยทางแอดมินก็เลยเอามาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ